ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามานะครับมาทำคำชี้แจงเนาะมามาศึกษาเรื่องคำชี้แจงเกี่ยวกับแบบทดสอบปลายภาควิชาประวัติศาสตร์กันนะครับ ในภาคเรียนที่สองนี้นะครับ ที่เราจะสอบกันอีก พรุ่งนี้ใช่ไหมอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ในส่วนของข้อสอบเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่สองตอนนะลูกเนาะ ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับ จะเป็นในข้อกาจำนวน ยี่สิบ ข้อนะครับ เนื้อหาก็จะอยู่ในส่วนเกี่ยวกับมนุษย์แต่ละยุคเนาะแล้วก็พวกเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ลูกไปดูมานะอ่าพวกนี้จะอยู่ก็คือคำถามไม่ยากนะครับ จะอยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ แล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ยี่สิบ ข้อข้อละหนึ่งคะแนนโอเคไหมอ่าอันนี้ผ่านไปเนาะส่วนข้อกาอ่าส่วนข้อเขียนตรงนี้นะครับตัวทีข้อเขียนตรงนี้นะครับนะให้นักเรียนเนี่ยนะครับจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้ตรงตามยุคถูกไหมลูกมันจะมีอยู่สี่ยุคนะครับอ่านักเรียนแยกให้ออกเนี่ยเหมือนยุคหินเนี่ยกำไลหินต้องอยู่ยุคไหนนักเรียนต้องใส่ให้ออกนึกออกไหมอ่าช่องตรงนี้นักเรียนเติมมานะครับข้อละหนึ่งคะแนนสิบข้อสิบคะแนนนะครับสองตอนนะครับบวกกันเป็นสามสิบคะแนนนะครับปลายภาคเนาะอันนี้คือหน้าตาของกระดาษคำตอบนะครับอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบกลมๆนะครับให้นักเรียนกากบาทก็ได้หรือฝนมาก็ได้โอเคไหม อ่าคำตอบก็จะประมาณนี้นะครับอ่ามีสองตอนสามสิบคะแนนเนาะยี่สิบข้อนะครับยี่สิบคะแนนแล้วก็หนึ่งข้ออีกหนึ่งคะแนน เอาไม่ใช่โทษทีนะครับยี่สิบข้อยี่สิบคะแนน แล้วก็โทษทีนะครับตรงนี้ไม่ใช่หนึ่งข้อนะครับตรงนี้สิบข้อครับ อ่าสิบข้อสิบคะแนนนะครับอ่าครูเท่เติมเลขศูนย์ผิดเนาะอ่ะนั้นเดี๋ยวขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบนะครับสวัสดีครับ